สายตายาวตามวัยนะครับกับสายตายาวในปกติ ถามว่าต่างกันยังไงสำหรับสายตายาวนะครับจะมีแบ่งได้ 2 ประเภท จะเป็นสายตายาวปกตินะครับหรือ hyperopia ก็คือสายตายาวที่มีมาแต่กำเนิดนะครับถ้าเกิดว่ามีสายตายาวที่ไม่สูงก็จะไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวันสามารถมองไกลได้มองใกล้ได้ปกติ แต่สำหรับคนที่สายตายาวเยอะๆก็ต้องใส่แว่นช่วยนะครับเพื่อให้มองไกลและคมชัดขึ้น หลายคนก็มักคิดว่าถ้าสายตายาวมองไกลต้องชัดแน่เลย ตรงนี้ก็ไม่จริงนะครับค่าสายตายาวตัวนี้ครับจะเกิดจากความโค้งของกระจกตา หรือว่าความยาวของกระบอกลูกตาที่มันค่อนข้างสั้นเนาะทำให้เวลาแสงเข้าไปในดวงตา ตัวแสงจะไปตกที่หลังจอประสาทตาทำให้จะต้องใส่แว่นช่วยถึงจะมองชัดนะครับส่วนสายตายาวตามวัย presbyopia นะครับต่างกันที่สาเหตุการเกิดครับคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดนะครับว่าพออายุ 40 เนี่ยเราจะมีสายตายาว ถ้าเราเรียกให้ถูกต้องอาจจะต้องเรียกว่าเป็นสายตาตามวัยนะครับตัวเนี้ยจะเกิดจากตัวกล้ามเนื้อตาของเราที่ใช้ในการดึงเลนส์ให้โฟกัสได้ในหลายระยะนะครับตัวนี้พอเราอายุมากขึ้นเขาก็เกิดอาการหย่อนยานลง หรือว่าอ่อนกำลังลงทำให้เวลาเราโฟกัสระยะใกล้ๆเนี่ยรู้สึกว่าโฟกัสเท่าไหร่ก็ไม่ชัดเนาะต้องขยับไกลออกไปตรงนี้เพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับหรือถ้าพอค่าสายตาตรงนี้ครับสูงมากๆ ต่อให้เรายืดแขนไปไกลเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะมองไม่เห็นเนาะสาเหตุก็เกิดจากกล้ามเนื้อตากับตัวเลนตาที่มันแข็งมาก ซึ่งตัวนี้ครับเกิดได้กับทุกคนเลยเมื่ออายุมากขึ้นนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวค่าสายตายาวแต่กำเนิด ซึ่งสามารถเกิดได้กับทุกคนเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าเราไม่รู้นะครับ